สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านครับพบกันเช่นเคยเช่นเดิมนะครับผ่านรายการคุยสาระผ่านทางช่อง YouTube hr channel คืบหน้าล่าสุดเงินสด1,000 0บาทชัดเจนชัดแจ้งแน่นอนมติที่ประชุมคอรมอวันนี้อนุมัติจ่ายเงินสด1,000 0บาทนะครับให้กับกลุ่มเปราะบ้านซึ่งล่าสุดมีการถแถลงข่าวหลังจากมีมติคอรมอ ผู้พิการผู้รับสวัสดิการแห่งรัฐรับเงินสด10,000บาทผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักสิ้นสุดการรอคอยสำหรับผู้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐผู้พิการรับเงินสด10,000บาทก่อนใครและเตรียมตัวอย่างไรที่จะให้ได้รับเงินสด10,000บาทอย่าง เร็วอย่างไวที่สุดต้องพูดกันแบบนี้นะครับสิ้นสุดการรอคอยกันเสียทีสำหรับโครงการมหากราบแห่งความยาวนานดิจิทัลวอลเล็ตหนึ่งบาทที่ล่าสุดวันนี้ครมอนะครับได้มีมติเห็นชอบเศษแรกให้จ่ายเงินสดแก่กลุ่มเปราะบางก็คือกลุ่มผู้พิการและผู้ที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นกลุ่มแรก ได้เงินก่อนใครกว่า14.5ล้านคนด้วยกันคิดเป็นเงินในครั้งนี้ที่จะโอนเป็นเงินสดเท่ากับ1.45แสนล้านบาทนะครับซึ่งแน่นอนครับสำหรับขั้นตอนหลังจากนี้ประชาชนในกลุ่มนี้หลายคนที่อยู่ในกลุ่มนี้14.5ล้านคนอาจจะสงสัยว่าจะต้องเตรียม ทำอะไรต่อไปมาเตรียมความพร้อมก่อนรับเงินสด1,000 0บาทกันขั้นตอนแรกเลยนะครับให้ท่านที่ได้รับสิทธิ์ดังกล่าวและอยู่ในกลุ่มนี้14.5ล้านคนเร่งตรวจสอบบัญชีเงินฝากของตนเองก่อนว่ามีการทำบัญชีพร้อมเพที่ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักไว้หรือยังขั้นแรก นะครับหากท่านได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักไว้แล้วก็ไม่ต้องทำอะไรใดแต่ทั้งสิ้นไม่ต้องไปยืนยันตัวตนขอแค่รอวันโอนเงินสดตามกำหนดรัฐบาลโอนเงินสด1 0 0 0 0บาทที่กรมบัญชีการโอนให้ได้เลย แต่กรณีที่ท anyway, ่านยังไม่ได้ผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักขอย้ำว่าต้องทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักเท่านั้นนะครับไม่นับรวมที่ผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขโทรศัพท์มือถือนะครับไม่นับรวมหากท่านผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับ หมายเลขโทรศัพท์มือถือเปลี่ยนเป็นการผูกบัญชีพร้อมเพย์กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชน13หลักจะต้องรีบไปเปิดบัญชีเงินฝากหากท่านไม่มีเพื่อทำการผูกบัญชีพร้อมเพย์ไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนโดยทำพร้อมเพย์ไว้กับธนาคารไหนก็ได้ไม่จำกัด ไม่จําเป็นจะต้องไปทําการผูกพร้อมเพเปิดบัญชีพร้อมเพกับ3ธนาคารของรัฐไม่จําเป็นจะไปเปิดบัญชีธนาคารนะครับที่ไม่ใช่ภาครัฐก็ได้นะครับแต่แนะนําต้องทําให้เสร็จก่อนวันที่25กันยายน2567นี้เพื่อให้ได้รับการโอนเงินสด1,000 0บาทตามกรอบ การโอนไม่ใช่นนั้นท่านอาจจะต้องรอรับเงินสดในรอบวันที่22เดือนตุลาคมรอบต่อไปที่สำคัญเลยนะครับหากท่านยังใจเย็นไม่เปิดบัญชีพร้อมเพย์ภายในสิ้นปีนี้ก็อาจจะเสียสิทธิ์ไม่ได้รับเงินสด1 0 0 0 0บาทเลยก็เป็นไปได้ เพราะกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังจะส่งเงิน10,000บาทที่ท่านได้รับสิทธิ์ดังกล่าวกลับคืนนะครับย้ํากันอีกรอบนะครับสําหรับตารางการโอนเงินสด10,000บาทให้กลุ่มเปราะบางกลุ่มผู้พิการผู้ที่รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐกรมบัญชีกลางกระทรวงการคลังจะทําการโอนเป็นเงินสด10,000บาทเข้าบัญชีพร้อมเพ์ที่ผูก ไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนของท่านโดยตรงนะครับโดยมีกำหนดดังต่อไปนี้วันที่25กันยายนตรงกับวันพุธ2567กรมบัญชีการกระทรวงการคลังโอนเงินสดจำนวน1นึ่งมื่นบาทเข้าบัญชีท่านธนาคารไม่ผูกบัญชี พร้อมเพย์ก็ตามให้กับกลุ่มผู้พิการจำนวน2.1ล้านคนและบัญชีนะครับผู้ที่ถือบัตรสวัสดิการของรัฐหรือที่ได้รับสิทธิ์ของรัฐที่เลขน้านด้านหน้าบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลขศูนย์ท่านก็จะได้รับเงินสด10,000บาทในวันพุธที่25นี้ อาทิเช่นหากเลขหน้าบัตรประจำตัวประชาชนของท่านลงท้ายหรือเลขที่หลัก13สุดท้ายของท่านเป็นเลขศูนย์ท่านก็จะได้รับเงินสด10,000บาทที่ก่อนหน้านั้นหลายสื่อหลายช่องแจ้งว่าหลังบัตรก็คือเลขลงท้ายบัตรประจำตัวประชาชนนั่นเองนะครับ สรุปก็คือเลขหน้าบัตรประจำตัวประชาชนเลขที่หลัก13หรือเลขตัวสุดท้ายนั่นเองวันที่26นะครับกันยายนตรงกับวันพฤหัสบดีโอนเงินเข้าบัญชีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข1 2 3หรือ เลขตัวสุดท้าย1-2-3วันศุกร์วันที่27กันยายน2567โอนเงินเข้าบัญชีสวัสดิการแห่งรัฐผู้ที่ได้รับสิทธิ์ที่เลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลข4-5-6-7หรือเลขตัวสุดท้าย4-5-6-7นั่นเอง วันที่28-29หยุดการโอนนะครับและวันสุดท้ายวันจันทร์ที่30กันยายนโอนเข้าบัญชีพร้อมเพย์กับผู้ที่ได้รับสิทธิสวัสดิการแห่งรัฐที่เลขบัตรประจำตัวประชาชนลงท้ายด้วยเลขตัวสุดท้ายได้แก่หมายเลข8และหมายเลข9โอนครบ14.5ล้านคน ที่สำคัญทั้งนี้นะครับเมื่อกรมบัญชีกลางโอนเงินผ่านบัญชีพร้อมเพย์ที่ผูกไว้กับหมายเลขบัตรประจำตัวประชาชนแล้วเป็นจำนวนเงินสด1,000 0บาทท่านสามารถกดออกมาเป็นเงินสดจะไปทำอะไรก็ได้จะไปซื้ออะไรก็ได้โดยไม่มีเงื่อนไขใดๆทั้งสิน้นไม่ได้กำหนดระยะเวลาในการใช้ซึ่งอาจนำไปใช้หนี้ก็ได้ ซื้อสินค้าอุปโภคบริโภคก็ได้บริการก็ได้อาบายมุกข,ของมืนเมาหรือจะเก็บออมไว้ทั้งหมดก็ได้นะครับก็ได้คงเป็นความคืบหน้าและชัดเจนแล้วนะครับสำหรับวันนี้ที่มีการอนุมัติงบเป็นเงินสด1 0 0 0 0บาทให้กับกลุ่มนี้นะครับที่สำคัญหากชื่นชอบนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ติดตามกด s u b สกไ i b ์นะครับให้กับช่อง y o u t u เ e สอาร์แชนแนลด้วยอย่าลืมที่สำคัญให้กำลังใจกันด้วยดีด้วยการกดติดตามกด s u b สกไ i b ์เพื่อท่านจะได้รับชมคลิปข่าวสารในครั้งต่อ,ตอไปสวัสดีครับ